ข้าวเหนียวฮ้อนๆ พี่น้อง โอ้ ฟันออกกินๆ กินๆ นี่ คุยแจ่วปลาแดก บ่ายคักๆ เนาะ บ่บ่ายดอก เช้านี่แหละ เนียง เขาเอิ้นเนียงบ่ อื้อหือ พี่น้อง เนียงคักๆ ปลาแดกนัวๆ เอาหินออก มีหินพร้อมนำข้าว อื้อหือ ข้าวฮ้อน โอ้ พี่น้อง นัวๆ นัวๆ นี่ เอ้ย กินเบิดนี่ก็จักสิว่าจั่งใดเด้อ โอ้โห นัวคัก ฮ้อนๆ ฮ้อนๆ นี่พี่น้อง อื้อหือ โอ้
แซ่บอยู่บ่
หืม
แซ่บบ่
แซ่บ นี่ครับ โอ้ อย่ามาตอมเลย ฝูงบินต่ำ นี่ อื้อหือ เบิดเมืองพี่น้องเอ้ย เอ้า พอหอมปากหอมคอครับพี่น้อง แซ่บๆ นำกัน ตอนนี้แค้นเข่าแล้ว <laughs> พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับมื้อนี้ต้องขอลาไปก่อน ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ โอ้ ไปกินคำใหญ่ๆ อื้อหือ